Five, four, three, two.
การขับขี่จักรยานยนต์ สิ่งที่สำคัญคือการสวมใส่หมวกนิรภัย หากไม่สวมใส่หมวกนิรภัย สิ่งที่รับก็คือการเกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บ แต่ถ้าเราสวมใส่หมวกนิรภัย ก็จะช่วยลดการกระแทกศีรษะ หากนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมมือร่วมใจกันสวมใส่หมวกนิรภัย ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุและการกระแทกศีรษะที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังค่ะ
เอ็ม เอส ยู ร่วมกันสวมหมวกนิรภัย เย้
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady.